สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่หมอพิเชษฐ์ เก้าสิบ ปีแข็งแรงนะครับ สวัสดีครับ วันนี้เรามาคุยกันเกี่ยวเรื่องของวัยทองปวดข้อแก้อย่างไรกันนะครับ ปัญหานี้เป็นปัญหาที่พบกันบ่อยมากเลยนะครับผมครับ เป็นปัญหาที่พบกันได้ในคุณผู้หญิงทุกๆคนนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้วัยทองเนี่ยเป็นวัยที่ซึ่งไม่มีใครอยากได้ถูกไหมครับผม และเราก็ไม่อยากแก่ เราก็ไม่อยากเหี่ยวนะครับถึงแม้เราอายุมากขึ้นถึงวัยกลางคนเราก็อยากดูดีแบบนี้ หรือแม้แต่พอเราอายุมากขึ้นจนถึง หกเจ็ดสิบ ปีเราก็อยากดูดูดีแบบนี้ถูกไหมครับ เอฟ ซี ครับแต่ในความเป็นจริงมันเป็นอย่างนี้ไหมครับผมครับมันไม่ใช่แบบนี้มันเหี่ยวย่นและหายไปเลยเรื่องสุขภาพร่างกายมันโทรมมันแย่มันเกิดจากอะไรใช่ไหมครับ เอฟ ซี หมอจะพูดเสมอๆว่าคุณผู้หญิงเนี่ยเวลาอายุเข้าเลขสี่ครับหรือเลขสี่สิบกว่าๆเนี่ยมันจะมีปัญหาอย่างหนึ่งก็คือรังไข่ของคนเราอ่ะมันจะไม่สร้างฮอร์โมนเอสโตรเจนหรือมันสร้างฮอร์โมนเอสโตรเจนน้อยลงนะครับรังไข่ตัวเนี้ยในคุณผู้หญิงจะมีสองข้างมีหน้าที่อะไรมีหน้าที่สร้างฮอร์โมนเอสโตรเจนครับฮอร์โมนเอสโตรเจนคืออะไรฮอร์โมนเอสโตรเจนคือฮอร์โมนผู้หญิงที่ทำให้คุณผู้หญิงมีความเป็นผู้หญิงผิวพรรณดีผิวหนังไม่เหี่ยวไม่ย่นนะครับนั่นคือฮอร์โมนเอสโตรเจนที่ทำให้คุณผู้หญิงมีความเป็นผู้หญิงแต่พอเข้าสู่วัยทองอายุ สี่สิบ ปีขึ้นไปเนี่ยมันจะเกิดการสร้างฮอร์โมนจากรังไข่น้อยลงทุกๆวันพอมันน้อยลงจนถึงระดับที่ไม่มีประจำเดือนนะครับมากๆแล้วเนี่ยเราเรียกว่าการวัยทองแต่ในความเป็นจริงอะครับเรายังไม่ถึงวัยทองอะครับแต่ฮอร์โมนมันต่ำลงแล้วเรามีอาการมาก่อนอาการวัยทองมีอาการอะไรบ้างหมอจะพูดเสมอนะครับก็คืออาการอย่างนี้เลยครับร้อนวาบตามตัวเหงื่อออกง่ายหงุดหงิดง่ายนอนไม่หลับเป็นฝ้าหน้าเหี่ยวช่องคลอดแห้งปวดตามข้อและไขมันคอเลสเตอรอลในเลือดสูงซึ่งวันนี้จะพูดเรื่องปวดตามข้อกันวันนี้วัยทองเนี่ยเป็นสิ่งที่เราเลี่ยงไม่ได้เลยนะครับผมไม่มีใครจะเลี่ยงได้เพราะวัยทองจะต้องอยู่กับเราไปจนหมดอายุขัยหลายๆคนชอบพูดเสมอว่าเป็นวัยทองทนทนไปเถอะเดี๋ยวก็จะหายไปเองแต่ความเป็นจริงคือไม่จริงครับผมครับวัยทองไม่มีทางหายไปเองครับผมครับมันอยู่กับเราไปจนหมดอายุขัยเพราะว่าอะไรเพราะว่าวัยทองมันเกิดจากรังไข่มันไม่สร้างฮอร์โมนเอสโตรเจนมันจะไม่สร้างอีกเลยเมื่อเราหมดประจำเดือนไปแล้วหรือเข้าสู่วัยทองแล้วแล้วจะให้อาการวัยทองเราหายไปได้ยังไงมันไม่มีทางหายครับผมครับการกินฮอร์โมนเอสโตรเจนเม็ดเข้าไปทดแทนในกรณีที่เราเข้าสู่วัยทองเนี่ยจะทำให้เราอาการวัยทองหายไปเช่นอาการร้อนวาบตามตัวเหงื่อออกง่ายหงุดหงิดง่ายนอนไม่หลับเนี่ยมันจะดีขึ้นนะครับแล้วก็ช่องคลอดแห้งจะดีขึ้นนะครับแล้วก็ผิวหนังก็จะไม่ค่อยเหี่ยวง่ายอันนี้คือการทานฮอร์โมนเอสโตรเจนแต่ข้อเสียของการทานฮอร์โมนก็คือมันเสี่ยงมะเร็ง เอฟ ซี จำได้ใช่ไหมครับว่าเวลาเราไปตรวจอ่ะคุณหมอจะบอกว่าถ้าอาการไม่มากเลยนะทนทนไปก่อนนะเดี๋ยวจะชินไปเองเพราะว่าถ้าเกิดกินฮอร์โมนไปเยอะเนี่ยมันเสี่ยงมะเร็งเต้านมมะเร็งปากมดลูกมะเร็งรังไข่อะไรอย่างเงี้ยครับผมครับคุณหมอก็เลยจะไม่จ่าย ไม่จ่ายตัว ฮอร์โมนเอสโตรเจนมาให้เราหรือกว่าจะจ่ายให้เราเนี่ยคุณหมอท่านก็จะต้องตรวจมะเร็งสารบ่งชี้มะเร็งของร่างกายอ่ะทุกตัวเพื่อที่ป้องกันการเป็นมะเร็งนะครับของเต้านมมดลูกแล้วก็ปากมดลูกแล้วมะเร็งรังไข่ด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ยมันเลยกว่าเราจะได้กินฮอร์โมนเอสโตรเจนเพื่อดูแลการวัยทองเนี่ยมันก็แทบจะ ไม่ได้กินกันอ่ะเพราะฉะนั้นในความเป็นจริงคือมันไม่จำเป็นต้องทนอย่างนั้นก็ได้นะครับเพราะว่าในปัจจุบันนี้เนี่ย มันมีสารที่มาจากพืชตัวหนึ่งนะครับซึ่งออกฤทธิ์คล้ายฮอร์โมนที่สร้างจากรังไข่ ภาษาแพทย์เราเรียกว่าไฟโตเอสโตรเจนไฟโตเอสโตรเจนคือไฟโตแปลว่าพืชเอสโตรเจนคือแปลว่าฮอร์โมน ไฟโตเอสโตรเจนคือเอสโตรเจนที่มาจากพืชนะครับแล้วเขาอยู่ในไหนบ้างก็อยู่ในหลายๆอย่างแต่หมอก็ยกตัวอย่างว่าอยู่ในถั่วเหลืองก็มีน้ำมะพร้าวก็มีในกระเทียมก็มีในงาก็มีแล้วก็อยู่ในสมุนไพรแบบนี้ ก็มี แต่ในความเป็นจริงคือเราไม่สามารถกิน กินแบบนี้ได้ทุกวัน เอฟ ซี สังเกตไหมครับเราต้องกินทุกวันนะครับเพราะว่าเราไม่มีฮอร์โมนเอสโตรเจนหรือเราเข้าสู่วัยทองแล้วฮอร์โมนเอสโตรเจนไม่พอเราต้องกินอย่างนี้ทุกวัน เพราะฉะนั้นในทางปฏิบัติจริงเนี่ยหมอพิเชษก็เลยบอกว่าถ้าเกิดอย่างเงี้ยเรากลับไปกินไฟโตเอสโตรเจนแบบนี้ดีไหมเป็นไฟโตเอสโตรเจนเป็นเม็ดแบบนี้ เพราะฉะนั้นเนี่ยใครเป็น เอฟ ซี หมอพิเชษเนี่ยจะต้องเข้าใจเลยว่าถ้าเกิดเราเข้าสู่วัยทองแล้ววิธีการดูแลวัยทองที่เราไม่ต้องกินฮอร์โมนแล้วมันเสี่ยงมะเร็งนะครับเรามากินอาหารเราเรียกว่าอาหารที่เต็มไปด้วยไฟโตเอสโตรเจนก็คือสมุนไพรไทยนั่นเองกินวันละหนึ่งเม็ดในการดูแลวัยทองนั่นคือหลักของการดูแลวัยทองนะครับแต่อย่างไรก็ตามเนี่ยวันนี้เราคุยกันเรื่องวัยทองปวดข้อ แก้อย่างไร จะพูดถึงเรื่องปวดข้อให้ฟังต่ออีกนิดนึงนะครับและ เอฟ ซี จะเข้าใจเลยว่า ทำไมมันถึงปวดข้อไม่หายนะครับ ปวดข้อเกิดจากอะไรใช่ไหมครับปวดข้อเนี่ยหมอพิเชษฐ์เคยพูดเสมอการเราปวดข้อเนี่ยส่วนใหญ่นะครับ ส่วนใหญ่เกิดจาก กระดูกพรุนครับผมครับใครเป็น เอฟ ซี หมอพิเชษฐ์จะรู้ว่าการที่เราปวดข้อเนี่ยส่วนใหญ่เกิดจากข้อเริ่มเสื่อมอันเนื่องมาจากกระดูกพรุนครับผมครับอันนี้เป็นหลักการของเขาเลยนะครับผมเช่นปวดข้อนิ้วแบบนี้ครับผมครับที่มันปวดข้ออะไรไม่เฉพาะข้อนิ้วนะครับข้อหลังข้อกระดูกสันหลังข้อเข่าข้อไหล่ข้อศอกหรือข้อนิ้วเป็นข้อเหมือนกันเป็นข้อเหมือนกันหลักการมันตัวเดียวกันนะครับเกิดจากข้อมันเริ่มเสื่อม ข้อมันเริ่มเสื่อมจากอะไร ข้อมันเริ่มเสื่อมจากกระดูกมันเริ่มพรุนนะครับ เริ่มพรุนจากวัยทองเนี่ยจะเจอบ่อยสุดเลยนะครับ พอวัยทองมันจะทำให้มีปัญหาอย่างหนึ่งก็คือ ร่างกายเราอ่ะจะดูดซึมแคลเซียมเข้าสู่ร่างกายน้อยลงนะครับ และสองก็คือฮอร์โมนเอสโตรเจนเนี่ยมันไม่ไปบล็อกการสลายกระดูกนะครับผมครับ ฮอร์โมนเอสโตรเจนเนี่ยมันมีหน้าที่ไปยับยั้งการสลายกระดูกครับ จากต่อมพาราไทรอยด์ เป็นเรื่องปกตินะครับ ถ้าเราเป็นผู้หญิงที่มีฮอร์โมนดี ยังไม่เข้าสู่วัยทอง ฮอร์โมนเอสโตรเจนมันจะไปยับยั้งการสลายกระดูก เอาแคลเซียมออกมาในกระแสเลือด อันนี้เป็นกลไกของเขา แต่วันหนึ่งเนี่ยถ้าเราเข้าสู่วัยทองแล้ว ฮอร์โมนในร่างกายมันจะไม่พอ มันจะไม่มีตัวฮอร์โมนไปยับยั้งการสลายกระดูกออกมา เพราะฉะนั้นกระดูกก็จะถูกสลายมากขึ้นเรื่อยๆ แล้วก็จะพรุนเร็วๆ พอกระดูกพรุนมันก็จะเริ่มเสื่อม พอเสื่อมเสร็จปุ๊บมันก็จะมีอาการปวดตามนิ้วตามข้อ แต่อย่างไรก็ตามเนี่ยไอ้เรื่องปวดข้อเนี่ยหมอให้พูดเสมอนะครับว่ามันไม่ได้เกิดจากกระดูกพรุนอย่างเดียว แต่มันเกิดจากโรคอื่นได้ด้วย เช่น โรคเกาต์ โรคเกาต์ทำให้เกิดการปวดข้อได้ นะครับ ข้อนิ้วก็ได้ ข้อศอกก็ได้ ข้อเท้าก็ได้ นั่นคือโรคเกาต์นะครับ สอง โรครูมาตอยด์ โรครูมาตอยด์เนี่ยก็ทำให้เกิดการปวดข้อได้ สาม โรคแพ้ภูมิตัวเองหรือ เอส แอล อี ก็ทำให้เกิดอาการปวดข้อได้เหมือนกันนะครับ ที่สี่คือโรคกระดูกพรุน ก็ทำให้เกิดอาการปวดข้อได้เหมือนกันนะครับ แล้วหมวดที่ห้าคือโรคข้อต่างๆ เช่นโรคมะเร็งเอยวัณโรคเอยเนี่ยโอ้นี่เจอน้อยมาก แต่เชื่อไหมครับว่าทั้งห้าหมวดหลักๆเนี่ยครับ กระดูกพรุนเจอมากกว่า เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราควรขับมาดูเรื่องกระดูกพรุนที่อันเนื่องมาจากวัยทอง หรืออันเนื่องมาจากเรากินอาหารที่มีแคลเซียมไม่พอมากกว่านะครับ ร่างกายคนเรา ต้องการแคลเซียม วันละ แปดร้อยถึง หนึ่งพันสองร้อย มิลลิกรัมทุกๆวัน เพื่อให้ร่างกายเราแข็งแรงขึ้น หัวใจแข็งแรง ตับแข็งแรง เส้นประสาทแข็งแรง และไอ้แคลเซียม แปดร้อย เนี่ย ร่างกายเอามาจากไหน เอฟ ซี ก็จะถามใช่ไหมครับ ในอาหาร สาม มื้อ จะให้แคลเซียมสุทธิเรา แปดร้อย ต่อวันครับ แต่อันนั้นมันเป็นอาหารซึ่งสมัยโบราณหรือสมัยก่อนรุ่นพ่อแม่เรากิน สมัยที่ยังมีพวกปลาเล็กปลาน้อยกุ้งแห้งกุ้งฝอยอะไรก็ตามที่อยู่ในท้องไร่ท้องนาที่มันหาง่ายๆนะครับ อาหารปัจจุบันนี้นะทราบไหมครับว่ามีแคลเซียมเท่าไหร่ ในปัจจุบันนี้มีแคลเซียมแค่ สี่ร้อย เองนะครับ มีแค่ สี่ร้อย มิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์เองครับผมครับ ไอ้แคลเซียม สี่ร้อย ร่างกายทำงานได้ไหม ไม่ได้นะครับผมครับ จะทำให้เกิดหัวใจวาย อัมพาตนะครับ ตาย ภายในไม่กี่ชั่วโมง แต่ในความเป็นจริงคือ เราไม่ตาย เพราะว่า ร่างกายแหละครับ มีฮอร์โมนพาราไทรอยด์ที่คอนะครับผมตอนนี้ มันสลายกระดูกครับผมครับ เอาแคลเซียมจากกระดูกมาใช้อีกสี่ร้อยครับผมครับ นั่นคือหน้าที่ของการปรับ automatic ของร่างกายเพื่อให้แคลเซียมในกระแสเลือด มี แปดจุดห้า ถึง สิบจุดห้า มิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์ทุกๆวัน แต่ที่มีปัญหาคือ กระดูกครับผมครับ เอฟ ซี ทำให้กระดูกมันพรุนสิครับ นั่นคือเหตุผลของหมอว่าทำไมหมอถึงพยายามแนะนำให้กินแคลเซียม หมอแนะนำว่าให้กินแคลเซียมข้าวโพดจำได้ไหมครับ แคลเซียมข้าวโพดคือแคลเซียมที่ผลิตจากวิตามินซีในแป้งข้าวโพด หนึ่งเม็ดเนี่ยให้แคลเซียมประมาณ หนึ่งร้อยสี่สิบแปด มิลลิกรัม ถ้าเทียบกับแคลเซียมคาร์บอเนตที่ทำจากหินปูนเม็ดสีขาวๆครับผมครับ เพราะฉะนั้นจะต่างกันเยอะประมาณ สอง เท่า นั่นคือวัยทองปวดข้อต้องดูแลยังไง เหตุผลของหมอพิเชษฐ์ในการแนะนำ เอฟ ซี หมอทุกคนในการดูแลวัยทองแล้วก็ดูแลกระดูกและข้อเพื่อให้สุขภาพแข็งแรงนะครับ นั่นคือวัยทองปวดข้อแก้แบบนี้ครับนะ เอฟ ซี จำได้ครับเพราะฉะนั้นปวดข้อต้องไม่มีวัยทองต้องไม่มีง่ายไหมครับ เอฟ ซี อายุ ห้าสิบสี่ แล้วยังมีประจำเดือนจะเป็นอะไรไหม ไม่เป็นอะไรครับผมถือว่าแข็งแรงครับผมครับ ยังมีประจำเดือนอยู่แสดงว่าฮอร์โมนที่สร้างจากรังไข่ยังมีอยู่ไงครับผม อันนี้ไม่เป็นไรครับผมครับ ยังถือว่าโดยเฉพาะถ้าเกิดยังไม่มีอาการวัยทองด้วยแสดงว่าฮอร์โมนยังมีพอสมควรแล้วยังดีอยู่ ยังไม่ต้องทำอะไรนะครับ แต่วันหนึ่งถ้าเกิดมีอาการวัยทองเกิดขึ้น เช่น ร้อนวูบวาบตามตัวเหงื่อออกง่ายหงุดหงิดง่ายนอนไม่หลับนะครับ ช่องคลอดแห้งและปวดตามเนื้อตามตัว อันเนี้ยแสดงว่าเริ่มเข้าสู่วัยทองแล้ว แต่ประจำเดือนยังไม่หมดนะครับ อันเนี้ยหมอพิเชษฐ์แนะนำให้กินไฟโตเอสโตรเจนคู่กับแคลเซียมข้าวโพดนี้เลยนะครับ ไตเสื่อมระยะสามทานได้ไหมคะ ไตเสื่อมนะครับ ไตเสื่อมระยะสามเนี่ยถือว่าเป็นภาวะปกตินะครับ ไม่ต้องกังวลนะครับ ไตเสื่อมไม่ใช่ไตวายนะครับ เพราะฉะนั้นไตเสื่อมระยะสามนี่ทานได้นะครับ ระยะสามเป็นระยะไม่ใช่โรคไตวายนะครับ เป็นไตเสื่อมเรื้อรังเฉยๆ อันเนี้ยไม่ต้องกังวลนะครับ ทานได้เลยครับผมครับ ถ้าเรากินวิตามิน อี ทุกวันได้ไหมคะ จะมีผลอะไรต่อร่างกายหรือเปล่าคะ วิตามิน อี กินได้ครับ กินทุกวันได้ แต่จริงๆแล้วหมอว่าวิตามิน อี เนี่ยเป็นวิตามินที่ละลายในไขมัน ไม่จำเป็นต้องกินทุกวันก็ได้ เพราะว่าอะไร เพราะว่ามันใช้ในปริมาณที่ไม่มาก วิตามินที่ละลายในไขมันมีสี่ตัวจำได้ไหมครับ เอฟ ซี มี A D E K เป็นวิตามินที่ละลายในไขมัน เขาเรียกว่ามันกินเข้าไปถ้าเกินมันจะสะสมในไขมัน แต่มันจะเขาเรียกว่าเราไม่ต้องกินเยอะๆก็ได้ มันสะสมทิ้งไว้ให้เรา และเราก็สามารถนำที่เราสะสมมาใช้งานต่อได้ โดยที่ไม่ต้องกินเยอะๆก็ได้ เพราะฉะนั้น A D E K นะครับผมครับ กินอาทิตย์ละครั้งก็เพียงพอแล้ว เป็นว่าเป็นหมอหมอว่าอย่างนั้นนะครับ เพราะว่าหมอให้คนไข้หมอกินวันละครั้ง อาทิตย์ละครั้งก็เพียงพอ ไม่จำเป็นต้องกินบ่อยๆทุกวันนะครับ ถ้าดื่มน้ำแล้วฉี่เลยล่ะคะ มีปัญหาอะไรบ้างคะ ไม่มีครับ แสดงว่าเราดื่มน้ำเพียงพอนะครับผมครับ เราดื่มเข้าไปมันทำให้เกิดกระเพาะปัสสาวะมันเต็มเลยครับผม มันก็เลยฉี่ออกมา เป็นเรื่องปกติ แสดงว่าไตยังแข็งแรงขึ้นครับ กินน้ำแล้วฉี่เลย ไม่ต้องกังวลครับ ถือว่าไตยังแข็งแรงดีอยู่ครับผม คอลลาเจนมีผลต่อตับไตไหมคะ ไม่มีครับผมครับ คอลลาเจนเป็นอาหารครับผมไม่ใช่ยา เพราะฉะนั้นทานได้ไม่ต้องกังวลอะไร แต่เพียงแต่ว่าทานไปแล้วจะได้ประโยชน์หรือเปล่า อันนี้คือสิ่งที่ต้องประเมินดูนะครับว่าทานคอลลาเจนอะไร ถ้าทานคอลลาเจนไปตามคำโฆษณา ไม่รู้ว่าทานคอลลาเจนแบบไหนอะไร มันก็เหมือนกับกินอาหารราคาแพง นะครับ นั่นคือการทานคอลลาเจน คอลลาเจนมีหลายชนิดนะครับ ชนิด type one type two type two ก็อีกสองชนิด เพราะฉะนั้นการทานคอลลาเจนต้องดูให้ละเอียดนะครับว่ามันเป็นชนิดเป็นชนิดอะไร แล้วเราทานเพื่อประโยชน์อะไร ไม่มีผลต่อตับไต แต่มีผลต่อกระเป๋าตังค์ครับผม มันเหมือนกับเราซื้ออาหารแพงมากินนะครับ ไม่มีประโยชน์อะไรนะ แล้วจะกินแบบไหนดีคะ ดิฉันประจำเดือนหมด สองถึงสาม ปีแล้วค่ะ ประจำเดือนหมด สองถึงสาม ปีนี่วัยทอง ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ แล้ววัยทองอยู่กับเราไปตลอดชีวิต ไม่มีทางหาย ถ้าเราปล่อยเฉยๆ มันจะไม่หายกลับมาเอง ไอ้นี้นะครับ แต่มันดูแลได้ ถ้าเกิดเราต้องการให้วัยทองหายไป เราต้องเสริมฮอร์โมนเข้าไปให้ร่างกายเรา แต่ฮอร์โมนมันมีสองชนิด ชนิดที่เป็นฮอร์โมนจริง อันนี้เสี่ยงมะเร็ง ถ้าเกิดเป็นฮอร์โมนชนิดที่สอง ที่ฮอร์โมนจากพืช ฮอร์โมนจากพืชแบบนี้เขาเรียกว่าเป็นฮอร์โมน มันไม่ใช่ฮอร์โมนจริง แต่มันเป็นสารที่ออกฤทธิ์เหมือนฮอร์โมน เราเรียกว่าไฟโตเอสโตรเจนแบบนี้ เป็นกระดูกสันหลังเสื่อมวิดพื้นได้ไหมคะ หกสิบ ปี ไม่ได้ครับ กระดูกสันหลังเสื่อมวิดพื้นยังไม่ได้ครับผมครับ เพราะว่าวิดไปมันแอนไป มันจะยิ่งเสื่อมมากขึ้น ถ้าเราอยากให้กระดูก เราอยากออกกำลังกายให้ดีๆ กระดูกต้องหายเสื่อมก่อนครับผมครับ ถ้าเราจะให้กระดูกสันหลังหายเสื่อมทำอย่างไร หลักการแรกเหมือนกันนะครับ ก็คือต้องเสริมแคลเซียมให้เพียงพอ คุณแม่อายุ แปดสิบสาม เป็นกระดูกทับเส้นประสาทต้องกินยาอะไรคะ ไปหาหมอหลายที่มากเป็นมากว่า สิบ ปีแล้วค่ะ ก็คือเป็นตัวนี้นั่นเอง เป็นหมอนรองกระดูกไปเบียดเส้นประสาทขาตรงนี้ถูกไหมครับ มันปิ้นไปทับแบบนี้ ถ้าเกิดกระดูกกระดูกมันปิ้น ตอนนี้กระดูกสันหลังหมอนรองกระดูกสันหลังถ้ามันไม่แข็งแรง เวลาเราก้มมันจะปิ้นทับแบบนี้ครับผมครับ มันทับเส้นประสาทขาแล้วจะปวดร้าวลงขา ปวดหลัง ปวดหลังร้าวลงขา รักษากี่ที่กี่ที่ก็ไม่หาย เพราะว่าอะไรครับ เพราะว่าเนื่องจากปัญหามันอยู่ตรงนี้ไม่แข็งแรงแล้วมันปิ้นไปทับแบบนี้ครับผมครับ ไปทับเส้นประสาทขาแบบนี้ แล้วเราจะให้มันหายปิ้นได้ยังไง ในเมื่อมันไม่แข็งแรง การให้ตัวนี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 ้แข็งแรงทำยังไงหมอบอกแล้วไงครับว่าต้องกินแคลเซียมข้าวโพดแบบนี้ก็คือแบบนี้นี่เองที่หมอพูดตะกี้จำได้ไหมครับแคลเซียมข้าวโพดกับคอลลาเจน ยู ซี ทู แบบนี้คุณแม่ขาดแคลเซียมวันละสี่ร้อยถึงหกร้อยมิลลิกรัมกินแคลเซียมคาร์บอเนตเม็ดหนึ่งได้หกสิบมิลลิกรัมกินสิบเม็ดถึงจะพอเพราะว่าเม็ดเดียวก็ท้องอืดท้องผูกก็ถ่ายแข็งแล้วเพราะมันตกตะกอนในลำไส้สิบเม็ดไม่ต้องถ่ายออกจากห้องน้ำไม่ได้จะได้เข้าใจเรื่องของกระดูกพรุนเรื่องของปวดหลังร้าวลงขาปวดเข่าทำไมมันไม่ยอมหายสักทีเพราะว่าเรายังไม่เคยแก้เรื่องกระดูกพรุนกระดูกเสื่อมเลยแม้แต่นิดเดียวนะครับ แก้แบบแทบจะบอกว่าแตะแตะผิวๆเองเราควรทำเรื่องยากๆให้มันง่ายอย่าทำเรื่องง่ายๆให้มันยากครับผมครับนั่นคือสไตล์ของหมอพิเชษฐ์เนาะคนแก่อายุแปดสิบห้าแล้วปวดหลังลุกไม่ได้นี่คือปัญหาเลยครับเพราะที่ปวดหลังเราลุกไม่ได้เพราะอะไร ก็เพราะว่าตรงนี้ครับผมมันเสื่อมครับผมคนสูงอายุอะครับ กระดูกมันจะพุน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 แล้วมันรับน้ำหนักไม่ไหวอะมันงอกแงกงอกแงกอย่างเงี้ยครับผมครับ มันรับน้ำหนักไม่ไหวทั้งชิ้นอย่างเงี้ยรับไม่ไหวครับผมครับมันออดแอดออดแอดอย่างเงี้ยแล้วจะทำให้เดินได้ยังไงอะครับเดินไม่ได้ลุกก็โอยนั่งก็โอยเข้าสู่วัยทองเป็นแบบนี้ทุกคนเลยครับผมครับเพราะฉะนั้นจะแก้ปัญหายังไงง่ายนิดเดียว เราก็กินแคลเซียมข้าวโพดเข้าไปเสริมตัวนี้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  กิน ยู ซี ทู เสริมตัวนี้ พอเสริมปุ๊บ พอกระดูกมันแข็งแรงขึ้นมันก็รับหนักได้ดีขึ้น พอรับหนักดีขึ้นมันก็ไม่เจ็บอะครับมันก็ไม่ปวดลุกก็ไม่โอยนั่งก็ไม่โอยแล้วก็ลุกขึ้นเดินได้เองนั่งได้เองลองดูนะครับให้คุณแม่ทานแบบนี้นะครับ ทานตัวนี้ก่อนนะครับแคลเซียมข้าวโพดกด ยู ซี ทู แบบนี้ แล้วใช้เวลาให้กระดูกแข็งแรงเสริมสร้างกระดูกใช้เวลานานเท่าไหร่โดยปกติแล้ว ประมาณ หนึ่งถึงสอง เดือนก็ก็จะเข้าใจสิ่งที่หมอพูดแล้วครับผมครับประมาณ หนึ่งถึงสอง เดือนก็เข้าใจแล้ว อยากให้ ทานดูก่อนแล้วจะเข้าใจสิ่งที่หมอพูดไม่งั้นแล้วเนี่ยจะบอกเอ๊ะมันเป็นจริงหรือเปล่าเป็นนู่นเป็นนี่ก่อนที่เราจะเชื่อใครนะครับอย่างน้อยๆต้องมีเหตุผลทางการแพทย์ก่อนนะเหตุผลที่เป็นวิทยาศาสตร์ด้วยนะครับ ถ้านั่งต้องนั่งหลังตรงแล้วถ้านอนต้องนอนท่าไหนคะ ถ้านอนนอนท่าไหนก็ได้ครับผมครับ ถ้าเรานั่งหลังตรงถ้านอนเราจะมีปัญหาอะไรยกเว้น ถ้าเรามีอาการปวดหลังให้นอนชันเข่าขึ้นครับถ้าเราปวดหลังให้นอนชันเข่าขึ้นเอาหมอนหนุนหลังเข่าไว้นะครับ ถ้าเรามีอาการปวดหลังแล้วนอนแล้วปวดหลังให้นอนเอาหมอนหนุนหลังเข่าแบบนี้นะครับดูดีนะครับอย่าหนุนหลังนะครับ ถ้าเราปวดหลังปวดหลังร้าวลงขานอนไม่ได้ให้นอนชันเข่าขึ้นแบบนี้แล้วหมอนหนุนหลังเข่าอาการปวดหลังจะหายไปอย่าหนุนหลังนะครับนั่นคือการนอนขอให้ เอฟ ซี ทุกท่านมีอายุยืนยาวเก้าสิบปีที่แข็งแรงนะครับเราพบกันใหม่นะครับสวัสดีครับสวัสดีครับ ตะคริวเนี่ยมันไม่ใช่ความผิดปกติอะไรมากๆมันเป็นการเกร็งของกล้ามเนื้อของร่างกายธรรมดาเนี่ยแหละครับก็เหมือนที่เราเกร็งกล้ามเนื้อเกร็งแขนเกร็งขาอะไรอย่างเงี้ยนะครับ จะมีความรู้สึกว่ามันเกิดจากอะไรใช่ไหมครับวันนี้ผมมีคำตอบให้นะครับ